การปกครองสง์มันก็มีระเบียบของทางสงเขาอยู่เหมือนกันใช่ไหมก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณ,ณะจังหวัดเจ้าคณะ,ขณะขเขาอยู่เรื่องของการอภิปรายบังใจไล่ทบานก็ดาวไปม็อบที่มาชุมนุมบนร่องถนนก็หายไปสังเกตไหมฮะในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีเรื่องนี้อยู่ที่ความแม่นยำในย,ในยุทธศ,ศาสตร์การเมืองการปกครองถ้าแม่นยำก็เดินหน้าไปให้สุดประเทศจะรอดในยามที่เกิดสงคราม สภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำราคาน้ำมันจะแพงนะครับของแพงค่าแรงถูกจะหายไปนะครับอย่างเราก็ตามเรื่องของหมอปลานะฮะบ,บางคนถามผมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมแต่วิธีการดูก็คือว่าตอนนี้เรื่องของการเมืองกลับหายไปแต่เรื่องของหมอปลาและแตงโมกลับมาดังอีกรอบ สวัสดีครับพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองนําเสนอมาหลายวันนะประเด็นที่น่าสนใจคืออนาคตหมอปลาจะเป็นอย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันก็ได้ตั้งการไปแล้วละ่ะให้ในส่วนของรัฐมนทางนายก แล้วก็ในส่วนของสนกพุทธนะได้ไปติดตามในเรื่องเหล่านี้กำชับเพราะว่าการปกครองสงมันก็มีระเบียบของทางสงเขาอยู่เหมือนกันใช่ไหมก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะขเขาอยู่ของท่านอยู่นะเราก็ต้องเข้าไปดูแลใช่ไหมอณะนั้ถึงี่สุดคือคนของเรานี่แหละประชาชนนี่แหละนะอย่าไปทําให้ท่านเสียหายแต่ถ้าท่านทำเสียหายของท่านเองก็ต้องช่วยกัน แจ้งแจ้งมานะเพื่อจะเข้ารับไปตรวจสอบแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการนะซึ่งเขามีราชกิจราสมาคมดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะพระก็มีการปกครองของพระกองศงอยู่เช่นเดียวกันนะครับเป็นบุคคลไปแต่ความเชื่อความศรัทธาที่ยังคงมีมาแต่อดีตนะครับจนเป็นคําสั่งสอนของพระเ,เจ้าก็มีมาแต่อดีตการนะครับว่าคนอวดอุดตริเท่านั้น มันแสดงว่ามันมีเรื่องความศรัทธามีเรื่องความจริงมีอยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วมาบอกว่าจะบริหารจัดการศารสนาของเราที่มีมา2,500ปีผมคิดว่าไม่ถูกผมคิดว่าไม่ถูก ไม่ใช่ครับบางครั้งเนี่ยเราชี้แจงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกยุคอะไรโลกยุคของการสื่อสารที่ค่อนข้างมีจํานวนมากเราไม่อยากเห็นความแตกแยกขู่ความคิดเห็นความแตกแยกในสังคมมีมากกว่านี้บางครั้งผมตัวผมเองเป็นคาราวาสพูดมากไปนะครับก็เท่ากับว่าคาราวาสมาวิเคราะห์วิจารณ์าเองซึ่งซึ่งผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกครับนะครับเราต้องให้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันปรากฏในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ยพระที่ไม่ดี2,500ปีพระพระพุทธเจ้าถึงตั้ง,งครับว่าปราชิกสี่แสดงว่ามันมีตั้งแต่อดีตการมันไม่ใช่ว่ามีแค่ปัจจุบันถ้ามันมีแค่ปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าคงไม่ตั้งหรอกครับปราชิกสี่ที่มีขึ้นเพราะฉะนั้นมันต้องมีมาแต่อดีตการแล้วที่มันมีมารมี ผู้ที่ไม่หลุดพ้นเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถที่จะบรรพชาได้ก็คือประราชิกสี <Okay. S 1> เขาเรียกว่าบุคคลที่ไม่มีทางหลุดพ้นหรือบุคคลที่ไม่สามารถแก้ไขได้ไม่มีตั้งแต่2500ปีแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมีครับหมอปลาจะต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับและก็สร้างบรรทัดฐานให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้บุคคลอื่น ที่ลิอาจทำเหมือนหมอปลานะครับคุณจะสร้างคอนเทนต์ในการทำมาหาได้อย่างไรก็แล้วแต่แต่การที่คุณเหยียบย่ำพระพุทธศาสนาย่ำยีความเลื่อมใสศรัทธานะครับเราออกมาเพื่อปกป้องพ่อแม่ครูอาจารย์ออกมาเพื่อปกป้องพุทธศาสนาให้คงไว้นะครับให้ลูกให้หลานเราสืบทอดไปวันนี้ผมจึงมาร้องเพื่อให้ ผู้บังคับการกองปราบปรามโปรดตรวจสอบในสี่ห้าประเด็นที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ประเด็นที่หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ส1บอพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นคณะของหมอปลามีจำนวนกี่คนที่ชัดเจนที่ไร้มีกี่คนประเด็นที่สองที่ผมจะเรียกร้องก็คือให้ผู้บังคับการกองปราบปรามดำเนินการตรวจสอบก็คือในเรื่องของกรณี เจ้าหน้าที่ทางราชการไม่ว่าตำรวจไม่ว่านายอำเภอไม่ว่าผอ,อาศาสนาผอ,อสำนักพ,พุทธของจังหวัดได้เดินทางเข้าไปกับหมอปลาหนึ่งได้หมอปลาได้แจ้งล่วงหน้าก่อนหรือไม่ประเด็นที่สองในระหว่างที่หมอปลาตรวจสอบและมีคณะอยู่หลายคนได้กระทำการที่จับจ้วงไม่สุภาพหรืออะไรก็ตาม ทำไมเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่ว่าตํารวจในอำเภอรหรือพอสำนักพุทธไม่ดําเนินการให้มันเป็นในลักษณะที่รอมชอมละเมียดละไม่มากกว่านี้ซึ่งการกระทําเหล่านั้นอยู่ในข่ายของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ประเด็นที่สามกรณีของภรรยาของหมอปลากล่าวว่ามีร้อยตารวจเอกธรรมนัฐพรมเผา ให้การสนับสนุนหรือโทรมาให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหรือไปดูแลความสงบเรียบร้อยนั้นก็ต้องถามกลับไปว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ามีหน้าที่อะไรที่ไปช่วยไปเสริมเกี่ยวกับการทำงานของหมอปลาข้อที่สี่ถามกลับไปว่าหมอปลาเลขาคณะมีอํำนาจและหน้าที่อะไรในการเข้าไปตรวจสอบสถานที่ต่างๆ องวัดตอนนี้ก็เชิงปรากฏการพี่สิสุวรรณจัญญานะฮะก็ไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาการทุจริตนะครับเอาผิดกับนายอำเภอนะครับเอาผิดกับผู้อำนวยการสำนักพุทธที่อยู่ในจังหวัดสกลนครห,หรือศสิสาเกตน,นะฮะที่เกิดเหตุที่วัดนะ,ะเข้าก็ไปดำเนินคดี นะครับให้ปปชสอบสวนเรื่องนี้ในขณะที่คนของพลังประชารัฐคือฝั่งของรัฐบาลนะครับอนุชานะรัมตรีที่รับผิดชอบคือ,อสํานักนาย,ยกมนตรีรับผิดชอบสํานักพุทธก็ให้ดําเนินคดีนะครับกับทางหมอปลาพร้อมพวกนะครับในขณะที่ทางคนที่เกี่ยวข้องคือสนที่ยานะก็ไปร้องต่อตํารวจกองปราบปราม ก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มชาวพุทธนะในพื้นที่เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเอาสีข้อหาหนักกับหมอปลาเลยทีเดียวสีข้อหานะครับที่หมอปลาต้องเผชิญน,นะครับไม่ใช่เฉพาะหมอปลาพร้อมกับพวกทนายคงทนายความทราบวโดนหมดนะครับนักข่าวโดนหมดหลังจากที่สมาคมชาวยะโสธรสภา วัฒธรรมจังหวัดยะโสธรชมรมพระพุทธศาสนาศาสนาจังหวัดยะโสธรและยุวพุทธิกะสมาคมนะคะสมาคมยะโสธรเดินทางไปพบพนักง,งานสอบสวนสพป่าติว้วจังหวัดยะโสธรเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรยาวกับพวกเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับหวงปู่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนาย ราตาัตพิธิรกรรมาการสมาคมชาวย่าสวทอนพร้อมทนายความและชาวบ้านอำเภอป่าติว้วนะได้เดินทางไปพบร้อยตำรวจเอกคารินะร้รอยเวนสพป่าติ้วเพื่อแสดงแจ้งความเน่งคดีกับหมอปราพร้อมกับพวกประกอบด้วยนะข้อหา 1. นําข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ 2. ใส่ความประสงค์ให้เสื่อมเสียก่อให้เกิดความแตแกแยกตามพรบรสง พุทธศักราช2,505มาตรา44นะครับตรี3อ้างยี่ซ่องโจร 4. ร่วมกันพยา,ยานนำทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะครับทั้งนี้สมาคมชาวยะโสธรพร้อมทนายความยังได้นำหลักฐานคลิปวิดีโอการไล์สดของหมอปลาและการเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆในวันเกิดเหตุให้กับตำรวจเพื่อประกอบการดำเนินคดีด,ด้วยพร้อมยืนยันว่า การดาเนินการจะดาเนินการให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานให้กับพุทธศาสนาซึ่งเรื่องนี้นะครับารัฐบาลก็ให้ดําเนินการอย่างเต็มที่นะครับส่วนเรื่องของการปกป้องพุทธศาสนานั้นรัฐบาลก็มีอยู่แล้วนะครับผมเรียนย้ําหุ้นส่วนนะตอนนี้หมอปลาโดนนกนะครับไม่ใช่หมอปลานะคนเดียวนะทนายความก็ต้องโดนด้วยสภาทนายความก็สอบนายอำเภอนะครับผู้อำนวยการสํานักพุทธ นะครับก็ปรากฏว่าถูกร้องที่ปปชสื่อมวลชนถูกปลดออกและไล่ออกนะครับในขณะที่กศทชยังไม่มีท่าทีอะไรนะครับหลังจากที่มีการปลดออกและไล่ออกผู้สื่อข่าวนะครับให้พักงานเนี่ยเกมนี้มันเป็นยังไงนะฮะอนาคตหมอปลาจะเป็นยังไงเกมนี้เนี่ยนะครับถ้า ทำได้หุ้นส่วนผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ว,ว่า,าจับตามองให้ดีหมอปลาเดินเกมการเมืองแบบนี้เดินแบบนี้ในกรณีหมอปลาขอดูให้ดีแล้วกันดูจุดจบของหมอปลาจะเป็นยังไงสุดท้ายจะเจอดีได้สุดเพราะการกระทาของหมอปลาผิดกฎหมายนะครับเขาก็โดนไปแล้วหลายคดีนะคราวนี้โดนหนักๆทนายความไปทํารายการทีวีทำอ e ีวงอีเว้นร่วมกันกับเขาเนี่ยสิ่งที่ตามมาตอนนี้โดนแจ้งเข้าขาวหาหมดสภาทนายความก็ตั้งกรรมาการสอบสวนจะถอนใบอนุญาต เรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ทําไมทราบไหมฮะผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรื่องของหมอปลาเนี่ยจับตามองให้ดีแล้วกันมีเรื่องแน่ๆตอนนี้ก็มีเรื่องแล้วนะครับสิ่งที่ตามมาที่เราเห็นก็คือว่าจากคดีที่โดนข้อกล่าวหามันไม่ใช่โดนข้อกล่าวหาเฉพาะหมอปลานะพร้อมกับพวกพร้อมกับพวกเนี่ยทราบว่ามีสื่อมวลชนที่ไปที่กระเทุและเป็นผู้ดำเนินรายการถูกดำเนินคดีด้วย นะครับทนายความไม่ต้องถามโดนด้วยร่วมกันเลยคดีนี้ยอมความได้ไหมจับได้ไหมผมเคยเรียนทุ้นส่วนว่าคดีนี้มันยอมความไม่ได้ยังไงก็ต้องเดินยังไงก็ต้องเดินในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคดีนี้มันดียังไงคดีนี้มันจะมาคู่กับอะไรมาคู่กับคดีแตงโมคดีแตงโม,งโมเริ่มดาวคดีนี้มาแทนนะครับมาเริ่มตีคู่กันไปสิ่งที่หายไปคือเรื่องข่าวของการเมือง หนึ่งบุคลากราเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานาครก็ดาวไปนะครับเรื่องของการอภิปรายบังใจไลท่ทบานก็ดาวไปม็อบที่มาชุมนุมบนท้องถนนก็หายไปสังเกตไหมฮะในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีเรื่องนี้อยู่ที่ความแม่นยำในยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองถ้าแม่นยำก็เดินหน้าไปให้สุดประเทศจะรอดในยามที่เกิดสงครามสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำราคาน้ำมันจะแพงนะครับ ของแพงค่าแรงถูกจะหายไปนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของหมอปลานะฮะบ,บางคนถามผมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมแต่วิธีการดูก็คือว่าตอนนี้เรื่องของการเมืองกลับหายไปแต่เรื่องของหมอปลาและแตงโมงกลับมาดังอีกรอบหนึ่งขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเต้ศักิเจียมกินวัฒนาสวัสดีครับรักสวยให้มันคงเธอทงตะรงให้เด่นไกลชา,ชาเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาทไทยบ้านเกิดเมืองน,นอน Bro